เด็กสาวตัวเล็กคนนี้ถูกคนเลวสามคนบังคับให้ปีนหน้าผา ตอนนี้มือเธอไร้ความรู้สึกไปแล้ว เลยหันไปเจอหินที่มีผิวนูนขึ้น ให้เธอได้พักหายใจและจิบน้ำ ใครจะไปคิดว่าเธอเผลอทำน้ำตกข้างล่าง ช่วยแล้วเธอจะคอแห้งเหมือนอยู่ในทะเลทรายแน่นอน ชื่อของหัวหน้ากลุ่มคนร้ายทั้งสามคือ โจชัว กำลังยกแก้วน้ำเยาะเย้ยเธอ เพราะยิ่งสูงอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นทำให้เคลลี่เริ่มทนไม่ได้ รอดูว่าร่างเล็กแต่ใจเธอจะเล็กด้วยไหมคืนนี้เธอจะทนหนาวไหวไหม ที่สำคัญกว่านั้นคือ ทั้งสามคนสามารถไปตามทางเดินเลขบนกำแพงได้สบาย เพื่อขึ้นไปบนยอดเขา ท้ายที่สุดพวกเขาก็ถึงก่อนเธอแล้ว แม้ว่าเคลลี่จะปีนอขึ้นไปได้แต่ก็ต้องตายไปพร้อมกับพวกเขา เคลลี่เห็นสถานการณ์ตอนนี้ว่าปีนขึ้นไปไม่ได้จริงๆ นี่คือยิ่งฝืนยิ่งเท่ากับไปหาที่ตาย แต่ไม่มีทางเลือกอื่น เธอทำได้เพียงปีนขึ้นไป ปีนไปตลอดอย่างไม่มีหวัง ไม่รู้เมื่อไหร่จะสิ้นสุด โชคยังเข้าข้างเธอถัดไปมีเชือกพอดี ดูเหมือนว่านี่จะถูกทิ้งไว้โดยนักปีนเขาคนก่อน เธอขยับแขนเล็กน้อย พยายามเอื้อมไปด้านข้างแต่แขนสั้นเกินกว่าจะเอื้อมถึง หลังจากนั้นเธอก็มีตัวเลือกอื่นอยู่ในหัว ใช้ฟันกัดสายสะพายเป้ แล้วเปลี่ยนเป็นรอกตกปลาแบบฉุกเฉิน โชคดีที่จับเชือกนั้นไว้ได้ มันสุดยอดมาก ตอนนี้เธอจำโค้ดปีนเขาได้ แฟนของเขาเคยสอนท่าทีลับๆให้เธอด้วย ท่าชิงช้าสวรรค์ หลังจากใช้งานสำเร็จเธอก็ถอนหายใจโล่งอกทันที แต่สิ่งต่อจากนี้ถึงเรียกว่ายากที่สุด ข้างบนมีหินแบนพอให้ยืนสองเท้าได้ แถมยังมีเต้ระนันแขวนนออยู่ข้างๆ เคลลี่ย่างระมัดระวังทีละขั้นในที่สุดก็ถึงที่ ดูภาคนี้แล้วใจสั่น
Saat belok di jalan, Belle tidak menginjak rem.
แต่ไอ้ขี้เกียจสามคนนี้ทีมเดียวกัน ได้มาถึงที่จะพักแล้ว ตอนนี้พวกเขากำลังยืนอยู่บนก้อนหินเหนือหัวของเคลลี่ ทันทีที่ได้ยินเสียงพวกเขาเธอก็แทบบ้าตอนนี้ถ้าจะปีนถึงก็ไม่มีความหมายแล้ว โจชัวบอกว่าพวกเขาต้องการกล้องตัวนั้น แค่คืนให้พวกเขา แล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูเชือกที่โยนลงมาสิ เคลลี่เริ่มลังเล สักพักโจชัวก็ดึงเชือกอีกครั้ง ไม่เห็นมีอะไรเลย เขาเริ่มข่มขู่เธออีกครั้งฉันจะให้โอกาสอีกครั้ง ถ้าไม่คืนพวกเขา จากนั้นเธอก็ต้องตายด้วยความมอดอยากหรือแช่แข็งตายเท่านั้น เพิ่งเห็นคราวนี้เคลลี่ตัดสินใจเหวี่ยงเชือกเข้าหัวเอง หลังจากนั้นโจชัวก็ดึงเชือกขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณนะเคลลี่ งั้นเธอก็นอนทอนมันข้างล่างคนเดียวแล้วกัน แค่นี้เธอก็ได้แต่นั่งรอ คืนนั้นผู้สมรู้ร่วมคิดของโจชัวสองคนแอบคุยกัน ถึงจะไม่ได้กล้อง เคลลี่ก็ไม่ได้กลับบ้านแน่นอน เพราะโจชัวไม่ใช่คนขี้ขลาดที่พวกเขารู้จักอีกต่อไป เหมือนโดนผีเข้าสิง โหดร้ายมาก แต่ทั้งสองคนไม่อยากเป็นคู่กรณีในการฆาตกรรม ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง เวลานี้เคลลี่สู้จนหมดแรง หนาวเย็นและหิวมาก เธอแค่ต้องการพักผ่อน เธอจึงเริ่มงานต่อไปของเธอเธอดึงคีมที่ห้อยอยู่ด้านข้าง นำอาวุธมีคมออกมาไว้เพื่อป้องกันตัว ในเวลาเดียวกันก็เอาตะขอเกี่ยวบนก้อนหินที่จะแขวนเต็นท์ เสร็จแล้วก็กางเสื่อกางเต็นท์แล้วเข้าไปข้างใน เหลือเชื่อ ท้ายที่สุดแล้วเธอกล้าได้กล้าเสียแค่ไหน สาวน้อยกล้ากางเต็นท์บนหน้าผาเพื่อนอนเหมือนอยู่บนเตียง ทันใดนั้น ตื่นได้แล้วเคลลี่ ปรากฏว่าเธอกำลังถูกคนเลวสามคนข่มเหงบนยอดเขา หลังจากการโจมตีหลายครั้ง เคลลี่เกือบตกหน้าผา เธอเพียงแต่กอดถุงเต็นท์ดิ้นรน เพื่อช่วยชีวิตไว้ โจชัวมองเห็นได้โอกาสทันที เขาตัดปลายเชือกข้างหนึ่งโดยไม่ลังเลเลย ระหว่างที่พยายามจะยื้อไว้ เคลลี่จับหน้าผานูนได้ทันเวลา มันอันตรายเกินไป ช้าไปอีกนิดแทบจะเหมือนบดเนื้อไปแล้ว เธอตรวจสอบสถานการณ์ปัจจุบันที่แขวนเต็นท์แล้วเข้าไปพักผ่อนต่อ ไม่มีทางที่เธอจะตระหนี่เกินไปจริงๆ ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกอกออีกครั้ง กล้องอยู่ไหนวะ ฉันถามคุณว่ากล้องงออยู่ที่ไหน เคลลี่ถูกผลักไปที่ดิ่งเหวอีกครั้ง เธอแค่บอกเขาว่ากล้องอยู่ในกระเป๋าเป้ ใช้เวลานี้ที่เขาตามหา เคลลี่หยิบอาวุธอันแข็งแกร่งแทงเข้าที่ร่างกายโดยตรง จากนั้นคว้ามีดแล้วกระโดดลงไป โจชัว โจชัวอยู่ข้างบนคอยถามว่าเกิดอะไรขึ้นด้านล่าง ยังไม่ได้รอให้คุณตอบเลย เคลลี่แย่งที่จะพูดทันที ถ้านายบอกเขาถึงสถานการณ์ของเรา เขาจะเลือกตัดเชือกเพื่อการแก้แค้นอย่างแน่นอนถ้าอย่างนั้นนายจะตายพร้อมกับฉัน ทางออกเดียวคือตอนนี้นายต้องดึงฉันไปที่กำแพง แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ฟังคำพูดของเคลลี่ ซึ่งร้องเรียกโจชัวดังๆ บอกให้เขาดึงเขาสองคนขึ้นไป เคลลี่รู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะพัง เลยแทงมีดไปที่ขา นาธาน ทันที ทั้งสองคนถูกลากขึ้นไปข้างบนอย่างช้าๆ โจชัวจับผมของเคลลี่ ในที่สุดเขาก็จับเธอได้ เพิ่งเห็นเคลลี่ทำตัวเฉียบขาด ดึงมีดติดที่ต้นขาของนาธานแล้วตัดผมเองโดยไม่รีรอ เช่นนั้นนางก็รอดพ้นจากพยันตรายด้วยความสยดสยองและกอดเต็นท์ที่แขวนอยู่เอาไว้ จากนั้นค่อยกลับมาที่หินแบนที่ปลอดภัย แต่เต็นท์ก็ล่วงลงไปจนได้ เธอทนความทรมานอยู่เรื่อยท่ามกลางหน้าผาอันสูงชัน คราวนี้หมดหนทางแล้ว ไม่มีที่พึ่งแล้วจริงๆ เธอได้แต่นั่งขดตะวะอยู่ในระนาบแคบๆนี้เท่านั้น รอความตายจากความหนาวเย็น ประสบกับช่วงเวลาแห่งการทรมาน ผู้สมรู้ร่วมคิดสองคนของโจชัวเริ่มถอยหลัง พวกเขาไม่ต้องการถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม เพราะเหตุนั้น โจชัวพูดว่าโอเคฉันจะไม่ทำให้มันยากสำหรับนายสองคนอีกต่อไป ฉันจะโทรหาโซฟีแฟนสาวของฉันในตอนเช้าเพื่อหาคนมาช่วย แต่รอจนกว่าเขาจะหลับสนิท นาธานบอก เรโนลัสเงียบๆว่าโจชัวโกหก เขาไม่ต้องการขอความช่วยเหลือเลย เพราะเขาเลิกกับโซฟีมาหกเดือนแล้ว ช่องทางการติดต่อทั้งหมดถูกลบไปแล้ว เรื่องนี้โจชัวได้ยินทั้งหมด นาธานกังวลว่าคืนนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลย คืนนี้เราต้องจัดการฆ่าโจชัวซะ ไม่งั้นพรุ่งนี้เขาจะฆ่าเราทั้งสองคน เรโนลส์ไม่มีความคิดใดๆทันทีที่ได้ยินเรื่องนี้ เขารีบขโมยโทรศัพท์แล้ววิ่งหนีไป อยากดูเวลาก็ถามออกมาดังได้ชิวะ โจชัวพูด พวกงี่เง่าคิดว่าพวกแกกำลังกระซิบแต่ฉันไม่ได้ยินพวกแกเหรอ แต่รู้สึกว่าทั้งสองยังมีประโยชน์ ดังนั้นพวกเขาจึงรับการให้อภัยพฤติกรรมทรยศต่อโจชัว ในเวลาเดียวกันเขายังสาปแช่งเคลลี่อีกสองสามประโยค จากนั้นไปนอน แต่เช้าตรู่ นาธานได้รับบาดเจ็บและกำลังจะไปทำธุระ เคลลี่อยู่ด้านล่างกลัวจนตาย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นโจชัวก็โยนกระเป๋าเป้นาธานลงไปข้างล่าง แล้วเอาหมวกมาทำความสะอาดเช็ดจานเลือดที่อยู่ในอาวุธเขา ไม่นานก่อนที่เรโนและจะตื่นขึ้นอีกครั้ง คำถามแรกที่เขาถามคือนาธานอยู่ที่ไหน โจชัวกล่าวว่าเขาลงไปแล้วเพื่อหาที่ช่วยเหลือ เรโนและแม้จะสงสัย แต่ไม่กล้าขัดขืนใจ ดังนั้นเขาจึงริเริ่มเพื่อค้นหาสถานการณ์ บอกโจชัวให้ฉันลงไปข้างล่าง และจัดการกับเคลลี่ แต่เมื่อเขาขอค้อน แล้วโจชัวก็สงสัย และลังเลอยู่นาน หลังจากนั้นก็ยังไม่มีค้อนสำหรับเรโนละ รอจนเรโนละลงไปข้างล่าง เขาโยนถุงอาหารให้เคลลี่ แล้วพยายามเกลี้ยกล่อมความคิดของเธอ ฉันหวังว่าคุณจะเชื่อใจฉัน เขายังแนะนำให้เธอให้กล้องกับเขา เพราะพี่น้องของเขาลงจากภูเขาไปขอความช่วยเหลือแล้ว ไม่ว่ายังไงเธอก็จะตาย มันไม่ดีเท่าให้กล้องกับฉัน แล้วเขาจะไล่โจชัวและผลักเขาลงจากภูเขาเอง ดีที่เธอหนีความตายได้ ทั้งๆ ทที่จิตใจดี แต่เคลลี่รู้ทุกอย่าง ทำได้เพียงบอกความจริงทั้งหมด มันไม่มีความปราณี เรโนและไม่เชื่อในตอนแรก จนเคลลี่พูดด้วยสีหน้าจริงจัง เขารู้สึกว่าชายคนหนึ่งเพิ่งรับบาดเจ็บที่ขาลึก สี่สิบเซนติเมตร ลงเขาเองได้ไหม นอกจากนี้คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าคนต่อไปคือคุณ ฉันก็เลยไม่สำคัญอีกต่อไปที่จะให้กล้องกับคุณ เพราะไอ้นั่นจะฆ่าเราทั้งคู่ สองคนคุยกันครึ่งวัน เรโนและในที่สุดก็มีมาตรการรับมือ เคลลี่เอากล้องไปให้เรโนและถือ แล้วเขาก็ขึ้นเสียงร้องอย่างแรง จนโจชัวข้างบนถามว่าผิดอะไร จากนั้นก็คลานขึ้นมาในภายหลัง เขาไล่โจชัวบอกว่ามันจบแล้ว เขาโยนเคลลี่ลงไปข้างล่าง โจชัวครึ่งเชื่อครึ่งสงสัยเขาดึงขึ้นมา แต่พอเขาเปิดกล้อง ค้นพบทันทีว่าภายในไม่มีการ์ดหน่วยความจำ ในเวลาเดียวกันเรโนและโทรหานาธาน จู่ๆกริ่งก็ดังขึ้นดังจากกระเป๋ากางเกงของโจชัว ครั้งนี้ความจริงถูกเปิดเผย ทั้งสองไม่พูดอะไรเลยรีบพุ่งเข้าต่อสู้ทันที แต่ถึงแม้ว่าเรนและจะถืออาวุธชิ้นเดียวอยู่ที่นั่น แต่พลังต่อสู้ไม่เท่าโจชัว ทั้งสองต่อสู้กันชั่วขณะเรโน นั่นสถูกกดหัวทุบลงหิน โจชัวสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง เพียงเห็นเขามัดมือเท้าเรโนละ แล้วโรยเหล้าองุ่นให้เขา ในที่สุดก็มีการเผาสหายของตัวเอง หลังจากเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เคลลี่ก็เริ่มรู้สึกหนาว ไปจนถึงกระดูกสันหลัง เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดอะไร โจชัวผู้ชอบธรรมผู้นั้นก็ลงไปเอง เต้นเบาๆสองสามท่อนอก็มั่นใจว่าเคลลี่หิวและทรมาน เคลลี่โกหกโจชัว เธอซ่อนการ์ดไว้ในถ้ำเล็กๆข้างๆ โจชัวเพิกเฉยทุกอย่างโดยไม่ต้องคิดมาก โดนงูในถ้ำตอดทันที โจชัวโกรธมาก เริ่มโจมตี เคลลี่ ใครจะคิดว่าพิษงูจะออกฤทธิ์ทันที เขาค่อยๆถูกกดโดยเคลลี่ ในที่สุดเคลลี่ก็ตัดเชือกอย่างเด็ดขาด โปรดช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เคลลี่ใช้โอกาสนี้ได้แบบไม่เห็นใจอีกต่อไป ในใจเธอคิดว่าเธอจะไม่มีวันนี้ เธอผลักเขาลงไปที่ด้านล่างเหมือนเศษขนมปัง หนังเรื่องนี้จบลงแล้ว ในที่สุดเคลลี่ก็ช่วยชีวิตเธอได้แล้ว ผู้หญิงต้องเรียนรู้ทักษะการป้องกันและเอาตัวรอด เพราะในช่วงเวลาวิกฤตมันจะช่วยชีวิตคุณได้จริงๆ